บันทึกแห่งฟ้า บันทึกนภา อากาชิกเรคคอร์ด หรืออากาศสันสกฤตว่า อากาศ อันแปลว่าท้องฟ้า คือประมวลองค์ภูมิทั้งหมดของมวลมนุษย์ ทั้งการกระทำ คำพูด ความคิด อารมณ์ และเจตนา ซึ่งได้เคยเกิดขึ้นมาในอดีต กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือจะเกิดขึ้นในอนาคต องค์ภูมิเหล่านี้จะถูกจารึกไว้ในร่างปราศจากกายเนื้อระดับอนุภาค ที่เรียกว่ากายทิพย์ ผู้ที่ได้รับชมม้วนฟิล์มนี้จะเห็นภาพความเป็นไปทั้งหมดของมนุษย์ทุกผู้ชนตั้งแต่โลกถือกำเนิด ความเป็นไปและวิวัฒนาการของวงสัตว์โลกทั้งมวล ตลอดจนกรรมทั้งหมดของทุกดวงจิตมนุษย์ตั้งแต่ถือกำเนิดเป็นดวงจิตขึ้นมา การได้รับชมม้วนฟิล์มนี้อาจสามารถอธิบายถึงการมีญาณหยั่งรู้อนาคต อย่างไรก็ตาม มีผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะสามารถจำแนกออกว่าภาพที่ตนเห็นเป็นแค่ความฝันที่เกิดขึ้นจากจินตนาการ หรือเป็นภาพจากบันทึกนภา ในฐานะลูกศิษย์ข้าพเจ้าไม่มีใจคิดปฏิฆะต่อคำสอนของครูบาอาจารย์ของตน ข้าพเจ้ามีหน้าที่ปกป้องคำสอนครูของตน แม้แลกด้วยชีพ ในฐานะศิษย์ไม่ควรแม้แต่คิดจะเผาเรือน ทุบหม้อข้าว พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ความเจริญไม่มาหาการดับสูญของวิชาก็เหมือนงานศิลปกรรมในบ้านเมืองเราที่สูญไป เราจะฟื้นขึ้นใหม่มาสอนกัน บอกกันแล้วก็ทำกันได้ในที่สุด วิชาของธรรมะภาคขาวถูกมารดับไปเกือบหมดแล้ว ต้องฟื้นวิชาขึ้นมาใหม่ หลักก็คือตั้งดวงปฐมมรรคใหม่ จากศิษย์ยุคใหม่ๆ มรรคจิตมรรคปัญญา แล้วให้พระพุทธองค์และจักรพรรดิรักษาวิชาไว้ ครูบาอาจารย์ยังคงแบ่งภาคกายทิพย์ในการรักษาวิชาให้ลูกหลานอยู่ เพื่อสืบทอดคำสอนพระพุทธเจ้าพ่อต่อไป ประจุพระไว้ในใจตนปลอดภัยกว่า จิตใจของเราเป็นแม่เหล็ก ถ้าคุณนึกถึงพร คุณดึงดูดพร และถ้าคุณคิดถึงปัญหา คุณจะดึงดูดปัญหา ปลูกฝังความคิดดีๆ อยู่เสมอ และบ่อยๆ มองโลกในแง่ดี และมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ สัญญาณของการสั่นสะเทือนระดับสูง หนึ่ง สัตว์รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ สอง ผู้คนจ้องมองคุณในที่สาธารณะ สาม คนแปลกหน้าสุ่มชอบที่จะมาหาคุณและพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขา สี่ คุณสามารถสัมผัสได้ถึงพลังของการเปลี่ยนห้องเมื่อคุณเดินเข้าไป ห้า คุณสร้างความรำคาญให้กับคนที่เป็นพิษ เพียงแค่คุณเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริง วิชาใดก็ตาม ถ้าสอนเป็น ฟังเป็น ก็บรรลุได้ ความสงสัยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ที่จะทำถ้าเราสงสัย เรามองหาคำตอบ เรามองหาปัญญา สิ่งที่แปลกคือ ยิ่งเราได้รับคำตอบมากขึ้น โลกของเราก็จะกว้างขึ้น และยิ่งเราสงสัยมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใจว่าเราจะไม่มีวันได้คำตอบทั้งหมด การเดินทางบนโลกของมนุษย์ เต็มไปด้วยความสงสัยและเต็มไปด้วยคำตอบ ในฐานะที่เป็นเรื่องราวที่ไร้ค่า ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ วิญญาณเก่ากลับมาเกิด เขาจะทำสิ่งที่แตกต่างจากคนวัยเดียวกัน วิญญาณเก่า อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนิสัยและอารมณ์ของใครสักคน หากคุณไม่ได้ใช้เวลาในการกำหนดอายุของวิญญาณ ความงามของการดำรงอยู่ของมนุษย์ คือการเข้าใจว่าอายุของบุคคลนั้นมีเดิมพันมากมายนอกเหนือจากวันที่พวกเขาเกิด เมื่ออารมณ์หงุดหงิด ต้องเดินวิชา เดินปัญญาทันที อารมณ์หงุดหงิด แปลว่า มารมาหุ้มเคลือบใจแล้ว จงทำวิชาแก้ทันที วิชาไม่ใส ดวงธรรมก็ไม่ใส ญาณบารมีไม่ใส เทวดาประจำตัวก็ไม่ใส แปลว่ามารดับวิชาแล้ว จงเดินวิชาทันที ทบไป ทวนมา เป็นอนุโลม ปฏิโลม จนกว่าวิชาเกิดความสว่างไสว ลักษณะดังกล่าวนี้แปลว่ามารสู้เราเต็มรูปแบบ ทำแบบนี้จนกว่าจะเข้าเขตนิพพาน แล้วทุกอย่างจะสงบลง มีคำถามว่ามารกลัวอะไร มารคือภาคดำในตัวของเรา สิ่งที่มารกลัวก็คือกลัวคนจริง มารกลัวคนจริง การตั้งใจจริง การเรียนวิชาเนืองเนืองเป็นอาวุธสำคัญของเรา อย่ายอมแพ้อุปสรรคเป็นอันขาด แล้วมารก็สกัดไม่อยู่ มารกลัวคนจริง อย่าล้มเลิกการเดินวิชา อย่าล้มเลิกการปฏิบัติธรรม ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ท้ายนี้พี่ฝนก็ขอเอาประสบการณ์ของตัวพี่ฝนมานะคะ แรกๆพี่ฝนก็ไปลงเรียนลงคอร์สอบรมหลายคอร์สแล้วเหมือนกัน แต่พี่ฝนก็ขาดการมีวินัย ก็คือลงแล้วมีความรู้สึกว่าเออเราได้เรียนและเราได้รู้แล้ว แต่คำเนี้ยเป็นคำที่น่ากลัวมาก ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วว่าเขาสอนอะไร ฉันรู้แล้ว แต่พี่ฝนขาดการฝึกฝน ขาดวินัยในการที่ลงมือปฏิบัติ การที่เราได้เจอประสบการณ์จริงของคนเรา จะทำให้เราได้เจอบทเรียนจริงๆ เจอการลงมือทำจริงๆ แล้วก็เอาวิถีชีวิตในแต่ละวัน กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย แล้วเราพิจารณาดูว่าในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันสอดคล้องกับบทเรียนที่เราได้เรียนมาไหม เราจะเรียกว่าเสียเงินฟรีๆนะ การคำว่าเสียเงินก็คำว่าเสียนั่นแหละ มันก็ไม่มีดีเลยใช่ไหม มันมีแต่เสีย แต่จริงๆแล้วบทเรียนดีหมด คุณครูทุกท่าน ครูบาอาจารย์ดีทุกคน แต่ลูกศิษย์ล่ะ เราล่ะ จริงๆเราก็มีดีนะคะ แต่เรายังอยู่ในคอมฟอร์ทโซน เรายังไม่ลงมือปฏิบัติจริง ไม่สามารถประยุกต์เอาบทเรียน บทเรียนที่ครูบาอาจารย์ ซึ่งตอนที่เราไปเรียน เราก็ใช้เวลาถูกไหม เราใช้สมองในการทำความเข้าใจ มันเป็นความเข้าใจ มันยังไม่ใช่การตระหนักรู้ มันจะเป็นการเรียนรู้ของจริงก็ต่อเมื่อเราสามารถประยุกต์เอาบทเรียนนั้นมาเป็นประโยชน์ประยุกต์ในวิถีชีวิตของเรา อันนี้แหละก็จะเรียกว่าการเรียนรู้ที่แท้จริง ก็คือประโยชน์ของการเรียนรู้ของแท้ ไม่ใช่เรียนแล้วก็ฝากครูบาอาจารย์กลับไปเหมือนเราเรียนในโรงเรียนใช่ไหมคะ มีใครสามารถเอาบทเรียนสมัยเรียนเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง ที่เป็นการเรียนสายสามัญเนาะ แต่ถ้าเรียนสายอาชีพพี่ฝนก็คิดว่าน่าจะได้นำมาใช้บ้างนะคะ ก็ขอยินดีด้วยกับทุกท่านที่ได้ประโยชน์ และก็ได้คุณค่าในทุกๆคลิปเสียงที่พี่ฝนได้ตั้งใจแล้วก็มีความรักในการส่งความโชคดี ส่งเรื่องดีๆที่ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้ที่คิดค้นเพจที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่าเหล่านี้ขึ้นมาแล้วพี่ฝนก็เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดไปไปสู่เพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ประโยชน์อันนี้ก็อย่าฟังแค่ฟังนะอย่าฟังแล้วก็แบบว่าฉันได้ฟังแล้วก็ขอให้เอาบทเรียนแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนทุกท่านนะคะก็ขอให้ประโยชน์สูงสุดได้ประโยชน์ไม่มีที่สิ้นสุดไปในทุกวันทุกลมหายใจของเพื่อนๆนะคะขออวยพรให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสวัสดีค่ะ